สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดี เอฟ ซี บ่ฟังไทยฟังลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ พอๆกันคือเก่าพี่น้องก็ส่องสาวบัวไลพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เสาก็ได้มาแล้วได้พี่น้อง เสาใหม่อย่างดี ไม้จิกเสาไม้จิกพี่น้อง ลุงบอยเพิ่นสิต่อเติมให้ พอได้อยู่ได้เศร้าเพิ่นว่า หัก นี่แต่เพิ่นว่าว่าอยากให้เพิ่มอีกสองเสาพอสิได้เฮ็ดครัวนะ แล้วมื้อนี้เพิ่นสิไปหา เพิ่นสิไปหา จักสองเสาเพิ่นว่า เพราะว่าเบิ่งในน้ำนี่น้ำไหล เทียงผัดเทียงค่อยๆไปตะยำมันโงยหั่นนะ อืม แล้วเราว่าให้ไปหาจักสองเสาพอได้เฮ็ดเฮือนครัวเพิ่นก็สิไปหาขอน้ำเอื้อยน้ำน้องหั่นแหละ หาขอน้ำเอื่อยน้ำน้องพอได้ พอได้มาหยุดอีก จาก รวมแล้วก็จะประมาณหาเศร้าพี่น้องเอ้ย อยากรู้ว่าเพิ่นสิไปหาในไสเฮาก็ยังบ่ฮู้ เพิ่นก็สิไปหาเอื้อยหาน้องหาพี่หาน้องหาแหละ มื้อนี้เฮาก็มากับน้องอ้ำพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ง
สุขุสุขคน
มาคือเก่าพี่น้อง
โดย
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม มันบอกเพิ่น
มาเยี่ยมยามทางเก่า
เยี่ยมยามถามข่าว
เสาร์นี่ก็ฝนตกค่ำ
สาวฝนตกทำ
เจ้า ฝนตกค่ำ
อืม
แม่น
เพิ่นกะนั่นแน่
อืม เช้านี้กินข้าวกับหยังก็ลูก
กินข้าวกับป่นปลาทูเพิ่นซื้อมาให
ป่นปลาทู อ้ืม
ผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆยอมกิน
เจ็ด เจ็ด
ได้กินแต่เมื่อคืนนี่
อยากกิน
อ
อยากกินหืลายเทื่อกินเมื่อคืนนี้แน่
ม
กลับมาเช้า
กับมื้อเช้านี้
อืม
นี่แน่
เอากินเธอหนึ่งจักโตสองโตนะ
อืม
แล้วสองโต๊ะ
สองโต
เทื่อละสองโตพี่น้อง
ฝนตัวหนึ่ง
คนตัวหนึ่ง
ป่นปลาทูนะ
กินแต่เมื่อคืนนี่ด้วยใส่น้
โดย
โอ้ย
เสียน้ำหลายๆบ่
มาพี่ลูก อย่าเล่นลูกล่ะ
มาให้ลูกอย่าเล่นอย่าเล่นแคทมาสบายดีเพิ่นมา
อืม คนดีใจได้เคียงใหม่แล้วก็
มาเฮ้ย
อืม
งาม
ส่งนะนุ่งตัวใหม่ให้ลูกนะ
เพิ่นได้
ส่งอีเพชรนะ
เพิ่นได้โตเพิ่นได้เคียงใหม่ว่าซั่น
เคียงใหม่แล้วก็ดีใจ
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ำทุกคนเนาะ
เบิดสุขุสุคนนี่แล้วคือพ่อแม่พี่น้องเห็น
เอามาจะไปดีโอ้ย เยี่ยมยามถามข่าวตกใส่ตีนนะลูก
สบายดีลูกล่ะ
อันนี้นะยังอายเขามาจนเมื่อยเขายังอายอยู่บ่ลูก
อืม
หืม
อายเพิ่นอาย
ยังอายอยู่
แต่ถ้าเห็นรถมีรถแล้วเพิ่นดีใจได้เห็นรถมา
มื้อนี้นะน้องอ้ำ อันสาวบัวไลซื้ออัน ซื้ออันเต้ามา ปัดบ่มีทาน
โดย
<laughs> บ่มีถ่านเพิ่นก็เลย น้องอ้ำอาสาเอาอัน
ถ่านมาผากผู้ขา
ถ่านมาให้มาฝากพอได้ดังไฟอยู่เทิงเที่ยง
อืม
โดย
พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพอบ่ได้เที่ยวลง
ข้าก็ขอ ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิด
โดย
เออสุขุสุคนนี่แหละช่วยเหลือลูก
สุขุสุคนที่มาช่วยเหลือ ใน
โดย
หลานเนาะในครอบครัว
ครอบครัวผู้ขานี่แล้ว
นี่แล้ว
โดย
ผู้ขาก็ดีมกดีใจหลายๆ
บ่เคยได้
อืม
แล้วก็บ่เคยได้แบบนี้
แบบนี้จ้าเถื่อ ลูกก็ดีใจ
ลูกก็ดีใจ
ดีใจได้รถใหม่
ลูกก็ดีใจ
เพิ่นได้
ได้
ลูกชาย
รถถีบ
รถถีบ
ผู้น้อย
ใหม่
ใหม่แน
นี่ว่าแม่
่
ข่อยจะเอาขึ้นมาไว้อยู่เทิงเทียงเพิ่นว่า
แล้วก็ได้เต้าได้ทาน
ป้
คืนนี้นะ
ที่เพิ่นมามอบ
าด
เพิ่นดีใจได้รถใหม่อยากเอาขึ้น
ยัน
อืม
อืม
มานอนนำ
ว้าย
แม่ว่าขึ้นบ่ได้ลูก
ป้า ดอย่าเอารถถีบขึ้นมานอนนำพี่น้อง
อืม ดีใจแฮง
ดีใจแฮง
ดีใจหลาย
บ่เคยได้
ได้ยินเสียงรถเพิ่นช่องเบิ่งแล้วเพิ่นว่าอ๋อ
นกมือลูกนางเลยดิ คันจะกิน
อืม
ได้รถใหม่เพิ่นว่า
ขนมไหม
อ
คันอยากได้รถใหม่นกมื
อืม
ืม
อ
ดีใจให้ถามแม่ว่าแม่สิเอาข่อยสิเอาขึ้นไปไว้อยู่เฮือนได้เพิ่
ดีใจหลายๆเนาะบักหำเนาะ
อืมขี่ได้แล้วบ่
นว่า เพิ่นขี่อยู่
ที่อยู่ได้อยู่
นั่ง นั่งอันก็ได้
นางอันบ่ได้
อืมน้องโตยังน้อยเจ้าหน่อยโตก็ขี่ได้คือกันหั่นแหละ
โดย
เปลี่ยนกันขี่กับเอื้อย
โดยเพิ่นลูก
<laughs>
แพทบลินเคียงนะ
อันนั้นอันนั้นบ่ได้ปลาเคียงสิว่าได้คือสิบ่ได้
ดีใจเพิ่นงามเพิ่นว่า
ดีใจแฮงเพิ่นงาม
คือสิบ่ได้ใช้ดอกพี่น้องคือสิได้เอาแบบเป็นกอดอยู่ไว้นั่นน่ะนะเคียงหั่นน่ะ
เพิ่นน่ะจะแก้แล้วแม่ว่าบ่ให้แก้แม่ว่าเพิ่นจะ
โดย
อืม
ดีใจได้เคียงใหม่
แก้อยากเบิ่งเออในเคียงใหม่
อืม
ก่อนอื่นก็เฮาก็ขอบมกขอบใจอันผู้ใหญ่ใจดีทางอันลุงบอยหั่นแหละเพิ่นมีความเมตตา
งาม ช่วยลูกหลานเนาะ คนนี่แล้ว
ช่วยเหลือ เบิดทุกผู้ทุกคน ที่ว่าช่วยเหลือครอบครัวแม่ลูกหกหั่นแหละเพิ่นก็ ดีมกดีใจหลายที่ว่าบ่เคยพัดแต่เกิดมา
โดย
โดย
เพิ่นก็บ่เคยแบบว่ามีคนช่วยแนวนี้อีกอย่างเพิ่นก็บ่เคยถูกแนวนี้เนาะ
โดย
ที่ผ่านมาน่ะก็
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน บัดนี้ผัดมีลูกหลายต่อมาต่อมาไป ถูกเขาถูกเขาแล้วอ่ะ
เลี้ยงลูกจนบ่คุ้มผู้ขา
อืม แม่น
ลูกหกคน ไปรับจ้างระบายมาผัดผู้หนึ่งไปผัดหลายคนก็เลยบ่คุ้มลูก
อืม
เป็นหนี้เป็นสินไปพวกโม่มาโกงพายก็ได้
ร้อยมานั่งพี่ลูกล่ะ มานั่งน้ำแม่พี่ลูก
ไปติดหนี้โม่กะลูก
ก็เลย กลายเป็นทุกข์
อ
บ่ได้
ผู้ขา
หนี้
ืม
ก็ได้
โม่กะ
มานั่งดี
ก็เฮ็ดสร้างอยู่ก็เต็มที่ผู้ขาเบิ
อืม
มีแต่สู้
ดความสามารถ
แม่น
อืมแม่น
เบิดความสามารถไผสามารถมันพี่น้องเอ้ย
เลยบ่คุ้มลูกคุ้มเมียคุ้มครอบครัว ผู้ขาก็ บ่จักไล่สิว่าแหละ
แม่นแล้วนะ
กู
หากใครแน่มื้อนี้ฝนตกบ่มีไผบ่มีลม
มีลมดีใจ
โดย
อืม
ขอยก็ได้
มือมาตี
ดีใจยันเพิ่นล้มอีก
อืม
ยันได้ฮุบลูกลงตลาด
อืม
ขนาดว่านนี่ก็ยังได้ว่าลืมผู้น้อย
ยัน
อืม
ยังได้ขึ้นมาหาเอาอีก
<laughs>
เนาะ
โอ้ย
มาบอกนาน
คือพ่อแม่พี่น้องแนมเห็นนี่
อืม
บ่อนอยู่บ่อนเซาผู้ข้า
เพื่อนก็อยู่นี่หน้าก็อยู่นี่
เฮือนก็อยู่นี่นาก็อยู่นี่
แม่น
เถียงนาก็ส่ำเฮือน
สำเฮือนเพียงนาก็ได้
เถียงนาก็สามเฮือนเราก็ดิ
เพราะว่าบ่มีบ่อนสนเนาะ
แม่น
อยู่
อาศัยอยู่นำหมู่
ได้น้ำใส่น้ำอาบก็ดีมุกดีใจ
แม่น
เพราะว่าช่วงแรก
ลูกก็
ผัดขาดน้ำบ่มีน้ำ
ได้ไปตัก
อืม
ได้ไปหาตักของคนอื่นขอเขาเจ้าอันแหละ
ของ
ขอก็เกรงใจเพิ่นแน่
อืม
แต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าดอก
อย่าเถิงพอ
เขาก็คิดไปเองเนาะ
โดย
โดย
เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเพิ่นก็ใจดีอยู่ดอกเพิ่นก็ให้
โดย
เพิ่นก็เห็นเฮาทุกข์หั้นแหละ แต่ว่าส่วนมากคนทุกข์นี่สิแบบว่าเกียมเกียมโตได้
โดย โดย
คือเฮานี่แหละเฮาทุกข์เฮาก็เกียมแบบว่าไปหาผู้อื่นเฮาก็เกรงใจเพิ่นหั้นนะ
ของของเพิ่น
แต่ที่ ที่แท้เพิ่นก็บ่เว้าดอก
โดย
เพิ่นก็อยากช่วยเหลือเฮาหั้นแหละ
มากับลูกสาว
เพิ่นก็อยากช่วยเหลือเฮาหั้นแหละแต่ว่า เฮาก็เกรงใจเพิ่น อิหยังลูก
เจ้าอย่าดื้อ
อิหยังลูก
น้องอ้ำก็เอาถ่านมาให้สอบหนึ่ง
ติดแขน
เออ
อันนั้นนะหัวนั่นน่ะนะติกี้อามานะเพิ่น <laughs> เพิ่นดังไฟอันพื้นพี่น้องหั่นนะ
ดังอันพื้น
ดำ
เห็นผลดังพื้นแล้วก็
โดย
อืมดังพื้นเพิ่นน่ะ
เอาถ่านมาใหาซื้อเต้าค่ะบ่บ่แม่นเต้าดังพื้น
อืม
ก็เป็นดาวดาวดังถ่าน
โดย
อืม
เอาถ่านมาเต้า
เอาเพิ่นว่าแล้วทั่วหัวดีเพิ่นก็สิไปถมถ่านเพิ่นหั้นแหละ หาไม้ถมเอาเพิ่นว่า
โดย
หาขอนำพระเจ้า
อืม
โดย
หั้นแหล้ว
หาขอนำเขาเจ้า
เพราะว่าซื้อก็บ่มีเงินซื้อแล้วเนาะ
โดย
แม่น
โดย
ถ่านเดี๋ยวนี้น่ะสอบสามสิบพันยังบ่ได้มีเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
โดย
อัฐวรน่ะบ่มีขายเลยสอบสามสิบ
อืม
โดย
ถ่านอึดช่วงนี้ก็ดีไม้บ่แม่นถ่านอึด
อืม
ข้าว
ไม้อึด
ไม่อืมแม่น
อืม
โดยไม่บ่มี
ไม้อึด
ไม่
ผู้ขานะ แล้วก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่
จ้า
เอาถ่านมาให้ในครอบครัวผู้ขามานี่ผู้ขาก็
เลย
โอ้ย
ดีใจหลายๆที่ได้ดังหนึ่งเข่าเฮ็ด
แม่น
กินในครอบครัว
ก็สิสบายขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
โดย
อืม
โดย
ไปเก็บเอา
แม่น
ข้าก็ดีมุกดีใจขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุ
ไม้นะมาเช้านี่มาดังแล้วเพิ่นบ่ติดมาเช้าเพิ่นติด
อืม
ขุสุคน
ฝนตกเนาะ
อืม
มันซุ่ม
หมู่เจ้าหั่งหมู่เจ้ามีเด้อให้ร่ำให้
สาธุ
สาธ
รวยเด้อ
ผู้ใหญ่ใจบุญนี่แหละเบิด
ุสาธุ
ตามยำ
ทุกผู้
ทั้ง
อ้าว
ทุกคน
พ่อใหญ่ใจบุญ
อยู่ดีมีแฮง
บอย ผู้มาอุดหนุน ในครอบครัวผู้ขา
สาธุ
เบิดทุกผู้ทุกคนนี่แหละ
เด้ อ
สาธ
กับผู้ใหญ่ใจบุญที่ช่วยลูกหลาน
ุ อืม
ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
เพิ่นก็ เริ่ม
ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้
โดย สาธ
อส
สาธุ
ุ
าธุ
เพิ่นก็เริ่มที่แบบสิ สิแบบว่าพ่อพ่อกินพ่อใช้แล้วแหละมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยหลายทางหั้นนะ
โดย
ก็ขอบอกขอบใจหั้นแหละที่มีความเมตตาเอ็นดูและสงสารครอบครัวเพิ่น
แล้วก็ขอบคุณขอบใจ
โดย
เฮาก็เห็นเพิ่นนั้นได้อยู่ได้กินก็ดีมกดีใจ
โดย
เพิ่นก็บ่เคยได้กินแนวนี้จักเทื่อเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ใช้ข้าวอันนี้ที่เขาจุดตัวน่ะ
เล่น
โดย
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ไป
เขา
อีร้อยนั่งกับแม่เด้อ
อันเขาต้นเอาเอามาให้นะ
ส่ง
เลย
ส่ง
อืมถือว่าโอเคอยู่เพิ่นว่ากินกินแซ่บบ่ลูก
แฮ่
แช่
แซ่บ
เขาเพิ่นนำมาให้
อืม
นะลูกเพิ่นมา
อืม
ให้เขาเพิ่นมาช่วยเหลือ
อืม
ดีใจ
อันนี้ก็ยังนอนบ่ทันตื่น
อันนี้นอนบ่ทันตื่นฮะก็นอน
เย็นเด้
คือมึมอยู่
เฮ้ยหนึ่งส่งให้ลูก
เย็นก็เลยอัน
คือมึมอยู่บ่ลูก เฮ้ย
รับช็อตๆอืม
เป็นตาสั่งเลย
ตัวใหม่ได้
อืม
เนาะ
หาเบิ่ง
อืม
โอเคพี่น้องอำลาพระจาก
อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายด
จ้าสบายด
ี
ี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง